โอเค สวัสดีครับ ผมร้านไลออนคาร์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอรถอเนกประสงค์นะครับ นั่นก็คือด้านหลังผมนี่เลยฮะ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ วี จี เอส รุ่น V-Cross นะครับ เครื่อง สามพัน ซีซี นะฮะ คันนี้พิเศษยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับที่ร้านเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ราคาทางร้านไลออนคาร์ของเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ด้วยให้ราคาพิเศษเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นนะฮะ รถยนต์คันนี้เนี่ยใช้มาเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าสภาพคันนี้เนี่ยใหม่มากๆ หายากมากๆเลยนะครับ ตัว Isuzu D-Max V-Cross ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดรอบๆรถเลยฮะ อ่า รุ่นนี้นะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งห้า นี้นะครับ ตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รมดำนะครับ พร้อมกับไฟ Daylight หรือตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าตัวรุ่นโฉม Super Daylight นะฮะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight แล้วนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสีเงินเลยนะฮะ ยี่ห้อ Isuzu นะครับ พร้อมกับตัวกันชนหน้าสอบรับกันอย่างดีเลยฮะ สวยงามมากๆเลย รุ่นนี้เนี่ย All New ตัวนี้นะฮะ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสำหรับตลาดบ้านเรานะฮะ อ่า ทีนี้ถัดมานะครับ คันนี้เนี่ยคือสีดำนะครับ สีเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะฮะ การันตีได้เลยว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันฮะ ถัดมาจากทางนี้นะฮะ ซุ้มล้อโป่ง ซุ้มล้อขนาดใหญ่ เห็นไหมฮะ แล้วก็พร้อมกับตัวแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด ซีรีส์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ คันนี้เป็นยางของปี สองพันสิบแปด เลยนะฮะ สภาพดอกยางยังใหม่ๆเลยนะ ด้วย ด้วย เอ่อ คันนี้เนี่ยใช้มาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นดอกยางจะต้องยังเต็มอยู่ อันนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวรุ่นบอกเลยว่าเป็นรุ่น V-Cross V-Cross ของ Isuzu D-Max เนี่ยจะเป็นรุ่น เอ่อ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือ เอ่อ สี่คูณสี่ นั่นเองเนาะ ข้างบนเขาจะมีตัวราวหลังคามาให้ด้วย เห็นไหมฮะ อ่า ตัวราวหลังคา คันนี้เป็น เป็นรุ่น Push Start เพราะฉะนั้นเขาจะมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะฮะ อ่า เป็นกุญแจ keyless สามารถเปิดประตูปิดประตูได้อัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะ วิธีล็อกก็ง่ายมากเลย เพียงแค่กดปุ่ม อ่าเห็นอะไรไหมฮะคันนี้พิเศษ พับหูช้างได้ด้วย นะฮะแล้วเวลาเราจะเปิดนะครับเราก็แค่กดปุ่มอีกหนึ่งที ปุ๊บเปิดเลย นะฮะโอเคถัดมานะ นี่ส่วนนี้เลยฮะที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Carry Boy นะครับตัวนี้เป็น Carry Boy อย่างดีเลยนะครับสีดำมีไฟ มีไฟท้ายด้วย นะฮะไฟท้ายเป็นไฟเบรก นะครับมีสามจุดเลยพร้อมที่ปัดน้ำฝน เห็นไหมฮะตัวนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ฉีดน้ำฝนให้ด้วยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด อ่า บอกเลยฮะ Carry Boy ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถูกนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดหลัง Carry Boy ให้ดู นะครับ เนี่ยฮะภายในของ Carry Boy อ่านี่ ให้ดูเลยฮะ แม็กไลเนอร์ใหม่มากๆเจ้าของเดิมไม่เคยบรรทุกของหนักๆเลย นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีริ้วรอยการถลอกของตัวแม็กไลเนอร์เลย นะฮะสภาพสมบูรณ์มากๆเลย อ่า นี่ฮะโลโก้ตัว Z Prestige นะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ วี จี เอส ตัวนี้เป็น Insight มี Navigator ด้วย นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นภายในคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเบาะหนังเลยนะครับเบาะหนังจากโรงงานจากโชว์รูมป้ายแดงของ Isuzu เลยนะครับพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้าเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ อ่าสี่ตำแหน่งสี่ทิศทางนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวพาขึ้นมาดูเลยฮะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ เดี๋ยวแต่รุ่นนี้มันเป็น push start พิเศษอย่างหนึ่งคือเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนพร้อมต้องเหยียบเบรกแล้วค่อยกดปุ่มนะครับ รถก็ถึงจะสตาร์ทได้ อ่าโอเค พิเศษมากๆเลยฮะคันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น อ่าเห็นไหมฮะ และอันนี้นะครับผมเป็นหน้าจอระบบ Android ขนาดใหญ่เลย เห็นไหมฮะ อ่า พร้อมกับตัว Air Auto โอ้โหสภาพนี้ใหม่มากๆเลย นะฮะคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลย นะครับพร้อมจะเข้าบริการศูนย์ตลอด อ่า ให้ดูครับแผงประตูโอ้โห สีเงินตัวนี้นี่แทบไม่มีรอยถลอกอะไรเลย นะฮะส่วนกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โอ้โหสภาพสมบูรณ์มากๆนะฮะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พร้อมกับปุ่มปรับ พร้อมกับปุ่มปรับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแหมอยู่ตรงนี้เลย โอเค โอเคและที่พิเศษนะครับคันนี้เนี่ยอย่างที่บอก เจ้าของเดิมเขาติดระบบเครื่องเสียงมาให้เต็มลำรถเลย โอ้โหเป็นของ Boswick ด้วยนะครับ ตัวซับวูฟเฟอร์ เครื่องเสียงอย่างดีเลย นะฮะ นี่ จอระบบปฏิบัติการ Android นะครับ โอเค และอย่างที่บอกนะครับคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมดูแลศูนย์ตลอด เห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันสดๆเลย นะฮะ นี่ นะฮะ ลูกค้าแบบใช้น้อยมากๆเลย เข้าศูนย์มาสี่ครั้ง นะฮะ โอ้โห นี่ฮะ คันนี้นี่แน่นอนจริงๆฮะเจ้าของเดิมนี่ดูแลอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าเจ้าของใหม่นะที่ดูอยู่ให้ไวเลยนะฮะรถสภาพแบบนี้เนี่ย เข้ามาน้อยมากๆและหายากมากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไงลองดูรายละเอียดภายในกันอีกชัดๆอีกรอบนึงฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภายและภายในของรถยนต์ Isuzu D-Max คันนี้นะฮะรุ่นปี สองพันสิบห้า คันนี้เป็นปี หนึ่งห้าจุดหนึ่งห้า เลยนะครับตัว Super Daylight นะฮะแถมยังขับสี่ต่างหาก รุ่นท็อป รุ่นท็อปสุดนะครับเกียร์ธรรมดานะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือดูรุ่นนี้อยู่นะครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับรถสภาพใหม่ๆคันนี้นะฮะการันตีโดยไมล์แท้เลยนะ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าซื้อรถกับทางเราแล้วจะเจอรถย้อมแมวมานะครับอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแล้วเราไม่รับผิดชอบไม่ใช่นะสำหรับร้านไลออน คาร์ของเราเนี่ยการันตีด้วยคุณภาพนะครับลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะว่าได้รถจากที่ร้านเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะสามารถบอกต่อญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยมั่นใจได้เลยนะฮะว่ารถทางร้านเราเนี่ยคุณภาพดีแน่นอน นะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้า ที่ต้องการซื้อรถคันนี้นะครับสามารถซื้อทั้งเงินสดและเงินผ่อนได้เลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับทางร้านเราเนี่ยไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับแล้วซื้อรถ กลับไปได้เลยนะฮะจ่ายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและเรามีบริการโอนให้ฟรีเลยฮะอ่าและยิ่งช่วงนี้นะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทางร้านเราเนี่ยยังมีบริการส่งรถถึงมือลูกค้าได้อีกต่างหากนะฮะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้อีสานอยู่จังหวัดใดๆก็ตามทางเราสามารถ ส่งรถไปให้ถึงมือที่บ้านลูกค้าได้เลยเพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนลองทักกันเข้ามาคุยดูนะครับเพราะคันนี้ยังไงเนี่ยทางเราการันตีเรื่องคุณภาพแล้วก็สภาพแน่นอน นะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อ เงินผ่อนนะครับหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยทางร้านเราเนี่ยนะครับมีไฟแนนซ์หลายๆที่คอยให้บริการเลยนะฮะลูกค้าราคานี้นะครับประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสูงสุดผ่อนได้นานถึงเจ็ดปีกันเลย ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะไม่ต้องห่วงเลยว่า รถคันนี้เนี่ย พร้อม ที่จะไปรับใช้เจ้าของใหม่แน่นอน นะครับโอเคสำหรับ และสำหรับลูกค้า ที่สนใจนะครับเข้ามาดูที่ร้านนะครับหรือจะติดต่อเข้ามาผ่านทางช่องทาง Facebook ไลน์ หรือว่า YouTube นะครับหรือจะเข้ามาที่ร้านเราก็ย่อมได้นะครับ สามารถ ติดต่อมาได้ทางเบอร์นี้เลยฮะและพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะซื้อรถกับเราตอนนี้เนี่ยฟรีโปรโมชั่นของแถม เยอะแยะมากมายเลย นะฮะมากกว่าเจ็ดรายการไม่ว่าจะเป็นฟรี โอนจัดนะครับฟรีกล้องหน้าหนึ่งเครื่องบริการช่วยฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลพร้อมทั้งน้ำมันเต็มถังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดที่สนใจ ดูรถยี่ห้อนี้อยู่นะครับด้วยสภาพแล้วก็ราคาแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองสภาพน้องๆป้ายแดงเลย เนาะนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับทางร้านเรานะครับร้านไลออน คาร์เนี่ย ก็ นำเสนอคันนี้มาพอสมควรแล้วยังไงเดี๋ยว คันหน้านะครับเจอกันใหม่ นะครับผมสวัสดีครับ